พี่เอาไงกับมันเนี่ยไอ้ฝนเนี่ยอยู่ดีก็กลายมาเป็นคนพิการเนี่ยภาระจริงๆเลยอ่ะ กิน กินน้ำเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปอย่างนี้ ไอ้น้องเวนกูนะอยากจะให้มึงตายตายไปซะ พี่เอาไงกับมันเนี่ยไอ้ฝนเนี่ยอยู่ดีก็กลายมาเป็นคนพิการเนี่ยภาระจริงๆเลยอ่ะ
เอาอย่างไงเล่าก็ต้องอยู่ก็ดูแลไปจะเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนเล่า
แล้วใครจะดู
ให้ทำยังไงแล้วมันก็เป็นอุบัติเหตุไหม มันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกโหมันคงอยากตั้งใจเป็นคนพิการมั้ง
พี่แต่ใครจะมาดูแลมันได้ตลอดเวลา
ก็ต้องดูมันเป็นน้องแล้วก็จะทำยังไงอ่ะไม่งั้นเราจะจ้างเหรอจ้างใครมาดูไหมล่ะ
โอ๊ยแล้วหนูจะเอาตังค์จากไหนละงานการก็ไม่มีทำ
ก็มาช่วยกันออก
หนูไม่มีหรอกนะตังค์อ่ะ
เฮ้ยแกก็ดูมันไป
แล้วมันมาเป็นอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้เนี่ย
เออมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแม้ก็มันเกิดอุบัติเหตุจะให้มันทำยังไงล่ะ หรือแกจะออกไปหางานทำ ฉันอยู่ดูมันเองก็ได้นะ
บ้าบอใครจะมีตังค์ขนาดนั้นหนูไม่ได้หาตังค์ได้เก่งเท่าพี่นะ
เออ ก็ไม่ต้องบ่นก็เออเดี๋ยวพอแบบเออขยับขยายได้มีเงินเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึง ก็ค่อยจ้างคนมาดู ดูน้องแค่นี้เองนิดหน่อยนะ
โอ้โหมันก็ไม่ได้ง่ายปะ แล้วหนูต้องเป็นคนคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มันเหรอ
โอ้ยผ้าอ้อมก็มีถึงเวลาก็แค่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้มันหาข้าวให้มันกินหน่อย ไม่ได้ต้องทำอะไรมาก
กินก็ยากต้องประเคนให้โอ้โห
จะทำยังไงให้มันเดินคลานไปกินเองไง เออดูหน่อยน้องแค่นี้
โอ๊ยฝน นอนน้ำลายไหลอีกแล้ว เบื่อจริงเลยอยู่ดีก็มาต้องพิกการ ภาระ นอนน้ำลายไหลไปเลยนะเช็ดให้หรอก ฝนลุกถึงเวลากินยามแล้ว ลุก วันลุกขึ้นมาอย่างนี้ ลุก ทิ้งเข้าไปนี่ กินเข้าไป กิน กินน้ำเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปอย่างนี้ เฮ้ย ภาระจริงๆเลย ดูแลยากเลยนอนลงไปเสร็จแล้วก็นอนลงไป นอนลงไป เฮ้ย กินอะไรเนี่ย เว้ยฝน แกขี้เหรอ เฮ้ย ภาระ กูไม่เช็ดให้มึงหรอกนะ รอนู่นอีกสามวันกว่าพี่เมย์จะกลับมา นอนจมกองขี้ไปเลยนะ ร้องเหรออยู่นี่ร้องเหรอจะให้ข้างบ้านไม่ได้ยินไง ร้องเหรอ ไอ้น้องเวนกูนะอยากจะให้มึงตายตายไปซะ ไอ้น้องภาระกูไม่ได้รักมึงหรอกนะ วันวันนึงกูต้องมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มึงเนี่ยใช่เรื่องของกูไหม ทำไมมึงไม่ตายไปสักทีภาระ วุ่นวายกับกูอยู่นั่นแหละนั่งคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มึงเนี่ย ตายซะมึงตาย
ฝน โอ้ยเป็นไงมั่งเนี่ยไม่ได้มาดูหลายวัน บายดีป่ะวะเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมตัวแกโดนอะไรเนี่ย อะไรกัดหรอหรือไงไปกระแทกอะไรเนี่ย ฮะ กระแทกอะไรอ่ะเดินก็เดินไม่ได้ ทำไมเขียวไปหมดเลยเนี่ยไหนดูตามขาสิ เฮ้ยเดินไปไหนก็ไม่ได้ทำไมขาเขียวไปหมดเลยเนี่ยแขนก็เขียวช้ำเป็นจ้ำๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฝนพันทำแกเหรอ ฮะ เอาอีนี่ ให้ดูแลน้อง ทำกับน้องแบบนี้ได้ไงเนี่ยอีนี่นี่ ทำนานหรือยัง นานแล้วเหรอฮะ ตาย ดูดิแม่งเดินไม่ได้ก็น่าสงสารพออยู่แล้วพันยังจะมาทำกับน้องแบบนี้อีก ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพันมันดูแลแกไม่ดีเดี๋ยวฉันจะดูแลแกเอง
โอ๊ย ทำไมปวดหัวอย่างเงี้ย โอ๊ย มันรุนแรงขึ้นทุกวันนะเนี่ย โอ๊ย
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
อืมที่หนูบอกว่าหนูปวดหัวบ่อยๆอ่ะ
เออเป็นไงมั่ง นี่แกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเลยเหรอ
อืม ผมร่วงเป็นกระจุกเลยอะ ฉันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเนี่ย ระยะสุดท้ายนี่มันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย